สรุปข่าวสโมสรเชลซีประจำวันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเฉพาะครั้งเชลซีครับ เรามาดูข่าวเชลซีในช่วงเช้าวันนี้กันดีกว่านะฮะ ว่าจะมีข่าวอะไรกันบ้างนะผมเชลซีเช้าวันนี้ ทูเคิลหวังพาเชลซีดุต่อไปใช้เมสันเมาท์ซัดเกมเอฟเวอร์ตันมีคาเวิร์ตเลวินโป้งสู้นัดคืนนี้ โดยกินที่ผมทางโทมัสทูเคิลนะฮะฝากกุนซือผลงานแจ่มหวังพาสิงห์ครามเชลซีคว้าชัยอย่างต่อเนื่องโดยให้เมสันเมาท์จะถูกส่งลงป่วนเกมเป็นสกอร์ในเกมพบกับทางทอฟฟี่สีน้ำเงินเอฟเวอร์ตันที่มีโดมินิกคาเวิร์ตเลวินพร้อมหน้าตาข่ายในศึกฟุตบอลอังกฤษในวันนี้ถ่ายทอดสดทางช่อง ทู พรีเมียร์ฟุตบอล เอช ดี หนึ่ง นะฮะเตะเวลาตีหนึ่งนาฬิกาเป็นต้นไป เรามาดูผลงานห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมกันก่อนดีกว่าครับ เริ่มทางฝั่งเชลซีกันก่อนก็แล้วกันนะฮะโดยงานนี้วันที่ สิบเอ็ด เดือนสอง สองพันยี่สิบเอ็ด ทางเบิร์นลีย์ก็แพ้เชลซีไป ศูนย์ต่อหนึ่ง วันที่ สิบห้า เดือนสอง สองพันยี่สิบเอ็ด เชลซีชนะนิวคาสเซิลไป สองต่อศูนย์ วันที่ ยี่สิบ เดือนสอง สองพันยี่สิบเอ็ด เซาท์แฮมป์ตันก็เสมอกับเชลซีไป หนึ่งต่อหนึ่ง วันที่ ยี่สิบสาม เดือนสอง สองพันยี่สิบเอ็ด แอตเลติโกมาดริดก็แพ้เชลซีไป ศูนย์ต่อหนึ่ง วันที่ สิบแปด เดือนสอง สองพันยี่สิบเอ็ด เชลซีเสมอกับทางแมนยูไป ศูนย์ต่อศูนย์ และก็วันที่ สี่ เดือนสาม สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ Liverpool แพ้เชลซีไป ศูนย์ต่อหนึ่ง นั่นเอง ส่วนว่าฝั่งทางเอฟเวอร์ตันนั้นก็จะมีนะผมงานนี้วันที่ สิบ เดือนสอง สองพันยี่สิบเอ็ด นั้นทางเอฟเวอร์ตันก็ชนะท็อตแน่ม ฮ็อทสเปอร์ไป ห้าต่อสี่ วันที่ สิบสี่ เดือนสอง สองพันยี่สิบเอ็ด เอฟเวอร์ตันก็แพ้ฟูลแลมไป ศูนย์ต่อสอง วันที่ สิบเจ็ด เดือนสอง สองพันยี่สิบเอ็ด เอฟเวอร์ตันก็แพ้แมนซิตี้เป็นต่อสาม วันที่ ยี่สิบ เดือนสอง สองพันยี่สิบเอ็ด Liverpool ก็แพ้เอฟเวอร์ตันไป ศูนย์ต่อสอง วันที่ หนึ่ง เดือนสาม สองพันยี่สิบเอ็ด ทางเอฟเวอร์ตันก็ชนะเซาท์แฮมป์ตันเป็นต่อศูนย์ และก็วันที่ สี่ เดือนสาม สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ เวสต์บรอมวิชอัลเบียนแพ้เอฟเวอร์ตันไป ศูนย์ต่อหนึ่ง นั่นเอง ส่วนสภาพความพร้อมของเกมนี้นะฮะ ทางฝั่งเชลซีนั้น งานนี้ก็โทมัสทูเคิลกุนซือใหญ่ของเชลซีพาทีมบุกไปปราบ Liverpool มา หนึ่งต่อศูนย์ ในเกมลีกล่าสุดเป็นการคว้าชัยนัดที่ สาม ในรอบ ห้า เกม พร้อมพาทีมไม่แพ้ใครมาแล้ว สิบ เกม ตั้งแต่เข้ามารับงานกุมเฉียนโดยความพร้อมในเกมนี้ทางทูเคิลนั้นไม่มีปัญหาอะไรเพิ่มเติมนะฮะ พวกเขาขาดแค่เตียโกซิวากองหลังตัวเก่าที่เดี้ยงอยู่ก่อนหน้านี้แล้ว ส่วนแทมมี่อับราฮัมยังมีอาการบาดเจ็บข้อเท้ารบกวน น่าจะต้องรอทดสอบสภาพความฟิตกันอีกครั้ง ส่วนตัวผู้เล่นหลักคนอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเมสันเมาส์ ทิโมแวนเนอร์ ฮาคิมซีเยส เอ็นโกโรกองเต้ เซซ่าอาซาริโกตา และก็มาเชโอโควาซิสโดยการจัดทัพคาดกันว่าจะมาในระบบ สามสี่สองหนึ่ง โดยคาดกันว่าจะมีการปรับเล็กน้อย ตำแหน่งวิงแบ็คขวา ซ้ายให้คารัมฮัสซันโอดอย และก็มาโกสอารอนโซ ลงมาทำหน้าที่แทนริชเจม และก็เบนซิเวล พร้อมส่งมาเจโอโควาซิส ลงเป็นคุมเกมร่วมกับทางกองเต้ แทนที่จอร์จินโญ่ ส่วนเกมรุกน่าจะยึดชุดเดิม โดยมีฮาคิมซีเยส และก็เมสันเมาส์ คอยทำเกมสนับสนุนติโมแวนเนอร์นั่นเองครับ ส่วนสภาพความพร้อมทางฝั่งเอเวอร์ตันนั้นงานนี้ทางฝั่งคาโรอาเชรติผู้จัดการทีมเอเวอร์ตันพาทีมเบียดชนะเวสต์บรอมวิชอัลเบียนเป็นหนึ่งต่อศูนย์ในเกมล่าสุดทำให้คว้าชัยสามนัดติดต่อกันซึ่งสภาพทีมนี้อันเช่นั้นจะต้องลุ้นความฟิตของเชมัสโคแมนทอมเดวิสและก็ฮาเมสโรดริเกสที่สภาพร่างกายนั้นไม่ค่อยสมบูรณ์สักเท่าไหร่นักจนพลาดเกมล่าสุดแต่เยรี่มีน่าที่เลี่ยงอยู่ก่อนหน้านี้ยังชวดเหมือนเดิม ส่วนแกนหลักรายอื่นว่าจะเป็นไมเคิลคีนเบนกอดฟรีลูกาดีนอับดูไรดูกุเล่กิลฟี่ซิกุสันริชาริสันและก็โดมินิกคาเวิร์ตเลวินยังพร้อมบู๊ตามปกตินะ โดยการจัดทัพคาดกันว่าจะมาในระบบ สี่ สาม หนึ่ง สอง โดยส่งอาลันที่เป็นสำรองจากเกมที่แล้วลงมาเล่นเป็นตัวจริงในแดนกลางร่วมกับทางอับดูไรดูกุเร่และก็อังเดรโกเมสส่วนเกมรุกที่ใช้กิฟฟี่ชิกุสันนะฮะคอยทำเกมแทนที่ของเบรนาร์ดและก็คู่หน้ายังคงเป็นโดมินิกคาเวิร์ตเลวินและก็ริชาร์ลิซอนนั่นเอง ส่วนคาดการณ์ สิบเอ็ด ตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามในค่ำคืนวันพรุ่งนี้นะฮะก็จะมีทางฝั่งช้างเชลซีนั้นจะใช้ระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ก็ได้แก่เอดูอาร์แมนนี่เซซ่าอัสริโกตาอันเดรสคิเทนเซนอันโตนิโอเรดิเกอร์คารัมฮัสซันโอดอยเอ็นโกโรกองเต้มาเทโอโควาซิสมาโกสอารันโซฮาคิมซูเยสไมสันเมาส์และก็จิโมเวนเนอร์ ส่วนทางฝั่งทางเอเวอร์ตันนะผมมาในระบบ สี่ สาม หนึ่ง สอง นะฮะก็ได้แก่จอร์แดนพิกฟอร์ดเมสันโฮเกตไมเคิลชีนเบนกอดฟรีลูคัสดีนอับดุลไลดูกูเล่อารันอันเดรโกเมสกิฟฟี่ซิกุสันโดมินิกคาเวิร์ตเลวินและก็ริชาร์ลิสันนะฮะ โดยกันนี้เป้าหมายคือติดท็อปโฟร์เมื่อทางโทมัสทูเคิลนั้นเข้ามารับงานตำแหน่งนี้แต่ภาพตอนนี้ถึงขึ้นแย่งอันดับสองในตารางพรีเมียร์ลีกก็ทำได้นะฮะซึ่งสถิติเชลซีนั้นเสมอกับแมนยูชนะแอตเลติโกมาดริดและก็ Liverpool จากสามนัดล่าสุดนี้เสียประตูแค่ประตูเดียวจากการทำประตูของคู่แข่งภายใต้การนำทีมของเชลซีในสมัยของยุคทูเคิลนั่นเอง ซึ่งทางเอเวอร์ตันนั้นยังอยู่ในเส้นทางติดท็อปโฟร์อยู่นะฮะ อันดับตามหลังเชลซีแค่แต้มเดียวเท่านั้นสถิติที่เอเวอร์ตันชนะ สาม เกมติดต่อกัน และก็บอสคาโรอาเชลติต้องการผลงานจากลูกทีม สำหรับการเยือนถิ่นเก่าในเกมนี้อย่างแน่นอน โดยเอเวอร์ตันทำประตูในเกมเยือนถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์เนี่ยในเกมฟุตบอลอังกฤษไปทั้งหมดสี่นัดล่าสุด ซึ่งภาษีเจ้าบ้านเชลซีเฉือนชนะเกมนี้ มีโอกาสมากกว่าอยู่แล้วนะฮะในค่ำคืนวันนี้ก็ไปติดตามรับชมพวกเขากันได้นะครับงานนี้จะเตะกันเวลาตีหนึ่งนาฬิกาเป็นต้นไป เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ สงสัยได้พรีเมียร์ลีกแต่เต็งหนึ่งไม่ใช่เชลซีแล้วบอลเปิดราคาทีมใหม่ของทางฮาแลนด์ โดยกันทางวรันภูเมืองผู้ดีเปิดราคาทีมใหม่ในสั้นหน้าของทางเออร์ลิงบาวฮาแลนด์ดาวยิงจากดอร์ทมุนด์เชื่อมีโอกาสมาเล่นพรีเมียร์ลีกแต่เต็งหนึ่งไม่ใช่เชลซีแม้จะมีข่าวเสี่ยหมีพร้อมทุ่มก็ตามชี โดยทางสกายเบ็ดบริษัทรับพนันถูกกฎหมายของประเทศอังกฤษออกราคาให้กับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้จากฝูงศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเต็งเต็งหนึ่งที่จะคว้าตัวเออร์ลิงบาวฮาแลนด์กองหน้าฟอร์มฮอตของทางบรูเซียดอร์ทมุนด์ไปเสริมทัพในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยยิงทีมชาตินอร์เวย์วัย ยี่สิบ ปีรายนี้เพิ่งทำประตูในการเล่นระดับอาชีพครบนะฮะหนึ่งร้อยลูกหลังทำสองประตูในเกมในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันนัด แดคลาสิเคอร์ที่ต้นสังกัดออกไปแพ้ไบเยิร์นมิวนิกไปสองต่อสี่เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา โดยจากผลงานที่ยอดเยี่ยมทำให้ฮาแลนด์คนนี้ได้รับความสนใจจากหลายสโมสรทั้งแมนเชสเตอร์ซิตี้แมนยูเชลซี ลิเวอร์พูลบาร์เซโลนาและก็เรอัล มาดริดโดยที่สิงห์บลูนั้นถูกยกให้มีโอกาสมากที่สุดเพราะโรมันอาบราโมวิชเจ้าของทีมนั้นพร้อมทุ่มให้เต็มที่อยู่แล้วอย่างไรก็ตามนั้นร้านภูเมืองผู้ดีมองว่าแมนซิตี้มีโอกาสได้ฮาแลนด์คนนี้มากสุดโดยเปิดจากราคาไว้ที่ ห้าต่อสอง แทงสองจ่ายห้าไม่รวมทุนขณะที่เชลซีเป็นเต็งสองอัตราต่อรองอยู่ที่ เจ็ดต่อสอง แทงสองจ่ายเจ็ดไม่รวมทุนตามมาด้วยแมนยู เก้าต่อหนึ่ง แทงหนึ่งจ่ายเก้าไม่รวมทุนครับ เป็นว่างานนี้นะผมฮาแลนด์นะฮะก็เชลซีนั้นมีโอกาสจะได้อยู่แน่นอนในช่วงซัมเมอร์นี้แต่อาจจะเป็นแค่เต็งสองเท่านั้น เราดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ แขวนสตั๊ดไปได้เลยออสการ์เปิดใจถึงโอกาสในการย้ายซบเชลซีในเร็วนี้ โดยงานนี้ออสการ์นะผมเพลย์เมเกอร์จากสโมสรเซี่ยงไฮ้ เอส ไอ วี จี ของลีกประเทศจีนยืนยันหนักแน่นมาว่าอยากจะกลับไปค้าแข้งให้กับทีมเก่าอย่างเชลซีกันอีกครั้งและหากเกิดขึ้นจริงๆจะขออยู่และก็แขวนสตั๊ดเลยทีเดียวโดยเขาได้บอกว่ายอมรับนะเพราะผมคิดถึงเรื่องการกลับไปค้าแข้งให้กับเชลซีเกือบตลอดเวลาโดยเฉพาะในช่วงนี้มันไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลย เพราะพวกเรานั้นเคยมีความทรงจำที่ยอดเยี่ยม ร่วมกันอยู่แล้ว โดยเชลซีคือสโมสรฟุตบอลที่ช่วยผมนะฮะพัฒนาฝีเท้าและก็เติบโตขึ้นในฐานะมนุษย์ที่ดีคนหนึ่งแถมยังได้ทำความฝันตั้งแต่เด็กให้กลายเป็นจริงเช่นการโชว์เพลงแข้งบนเวทียูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคว้าแชมป์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษติดทีมชาติไปลุยฟุตบอลโลกอีกนั่นเอง โดยด้วยความที่ใช้ชีวิตอยู่ในลอนดอนมาถึงเจ็ดปีผมจึงมีเพื่อนฝูงเยอะแยะมากมายทั้งในและก็นอกสโมสรฉะนั้นหากมีโอกาสได้แขวนสตั๊ดภายใต้ชุดแข่งขันสีน้ำเงินครามแล้วก็ต้องเจ๋งที่สุดเป็นแน่แท้อย่างไรก็ตามนโยบายของทางบอร์ดบริหารที่เหมือนเดิมนะฮะตลอดก็คือพวกเขาเนี่ยไม่เน้นซื้อผู้เล่นอายุมากๆเสริมทัพยกเว้นกรณีพิเศษจริงๆแต่หากมีโอกาสนั้นผมจะขอสู้เต็มที่เพื่อให้ฝันเป็นจริงกันอีกครั้งสักครั้งในชีวิตของผมนั่นเองนะผมเป็นว่างานนี้พ่อหนูคนนี้บอกว่างานนี้ถ้ามีโอกาสขอไปอยู่เชลซีอีกครั้งได้ไหมและก็ขอแขวนสตั๊ดไปเลยโอ้โหงานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรเชลซีประจำวันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยใช้ผู้บ้าคลั่งเชลซีครับ
Perfect.